ผะหยาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานมวลซืน
ครับสวัสดีครับผมครูเวียงวรเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับผมอดิศรเพียงเกตครับในรายการผะหยาภาษิตสะกิดใจทีวียี่สิบสี่สถานีประชาชนครับ
ครับ ช่อง พี เอส ไอ สองหนึ่งหก
ครับเปิดเอา
เปิดเอา
เปิดพ่อกับพ่อเปิดบ่เห็นกับบ่เห็น
มันบ่เห็นมันบ่พอ
แม่นบ่เห็นกับบ่พ่อ <laughs> ถามหาข่าวท่านคือกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้สิไปเฮ็ดคือเก่าสิไปชุมนุมคือเก่าเพิ่นบ่ให้เฮ็ด
บ่เฮ็ดเพิ่นบ่เฮ็ด
บ่ให้เว้าเรื่องการเมืองเขาก็บ่เว้าเรื่องผะหยาเพิ่นว่าอันหนึ่งย่ำนอนให้หาย่ำสอบเมื่อ ให้ฟังเสียงไก่ผูขันสั้นเทือสามนั่นเด้อเพิ่นว่า
เว่าเรื่องนี้ขึ้นมาขึ้นพ่อนายอำเภอผู้หนึ่ง
ครับ
ถามผู้ใหญ่บ้านว่าผู้ใหญ่บ้าน ควายมีประโยชน์อย่างไรพะนะ เพราะนั้นโพโลเพเล่ขึ้น ใส่แทนนาฬิกาเพราะฉะนั้น ควายทำไงแทนนาฬิกาได้ มันลุกขึ้นมาขี่ตอนตีสามตัวครับเพราะฉะนั้นควายขี่ตอนตีสามดิ มันมีความหมายของมันดิ บ้านผม ไปได้ลูกเขยฝรั่ง ลูกเขยมายาม ปรากฏว่าไก่ตัวนั้นมันจังไรจังไรขันอยู่มัดขึ้น ปลุกเมียขึ้นได้บอกว่า ไปบอกไก่ให้เศร้าทำงานเนี่ยมันนะมันทำงานเหมือนขึ้นมันนอนบ่หลับบอกให้ไก่เศร้าทำงานนะสันว่า อันนี้คือกัน ไก่นี่ขันขัน เขาเอิ้นว่าขันสามเนี่ย มันสิวันหาตุ่ม ให้เฝ้านอน เพราะอย่างเพราะว่าคนบ้านเฮาตั้งแต่กี้นี่เขาเฮ็ดจังซี่ได้ดอกเตอร์ดิสอน กินข้าวแลงแล้วบ่แม่นนอนนอนโลดเด้ สารแหแน่ ดีดฝ่ายแน่
ผู้หญิงก็ดีดฝ่ายอยู่ฝ่ายไป
อ่าเขียนตรงไอ้สารตรงแน่สารไส้ เขาเจ้ามีแนวเฮ็ดเด้พี่น้องเอ้ย เขาเจ้า
ผู้ชายก็จักตอก
ผู้ชายก็จักตอก
สารแหไป
ฮ้อนยามสิเกี่ยวข้าวก็จักตอก แต่ว่าที่จริงเกี่ยวข้าวซุมื้อนี่ มันบ่ได้เกี่ยวแล้วล่ะใส่รถเกี่ยวเบิดแล้ว เอาสอบตรงสอบตรงไปขายเลยนี่คือคนบ้านเฮาฮอดตาแหกก็บ่เลี้ยง เขาก็ บ่ปรุง บ้านเฮาเลี้ยงเขาตะกี้เจ้าแม่โพธิ์ศพนี่ เอาลั่วโฮมล้านซะก่อน เราก็จังเอาไม้ขันเหลามาใส่เอาเขาเฮ็ดปรุงเอาไข่ไว้หั่น เลี้ยงถวายแม่โพธิ์ศพให้ให้เงินให้เออ ให้ปีหน้ามันอุดมสมบูรณ์ แต่ปีนี้มันฝนแรงซะเขื่อนน้ำพองก็มีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้องที่รักและเคารพ ฝนตกมีแต่ตกใกล้เขื่อน น้ำก็ไปท่วมอยู่ไสถนนท่วมอยู่ถนนมิตรภาพ นี่แหละสิ่งจังซี่แหละครับคือการออกแบบที่บ่สมดุลกัน ขอให้พี่น้องประชาชน สิ่งใดที่ผู้เฒ่าผู้แก่เคยเห็นดีๆนี่ดอกเตอร์ดิสอน ต้องคงไว้ จังปลูกไฟนี่ ตำหู ก็ควรสิตำเอาแหน่ หันจมแต่ว่าบ่มีเงิน พี่น้องประชาชนบ้านผมนี่ยืมหมดซุแนวหรอ กู้เบิดซุแนวบ่ทันกู้แต่กับระเบิดตอนละ นอกนั้นกู้เบิดทุกสิ่งทุกอย่างมิฉะนั้นพี่น้องแนวใดพ่อซอย ปลูกฝังกินเอาเองแน่ผักเสียนกินเป็นสุคน แต่ว่าบ่ยอมปลูกผักเสียนขาย บ่ยอมปลูกผักเสียนกินผักหมซื่อๆเอาในมันมาหวานเก็บมาลวกปลาแดกเขาเต็มเหล้าปลาแดกเต็มไหสมัยโบราณอยู่ได้แล้ว ซุมื้อนี่จักมีลูกชิ้นจักว่ามี อันไก่ทอดจักว่ามีเบิดซุแนวอย่างหยังก็แล่นเข้า ร้านค้าเฮาบ่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน สิ่งหมู่นี้แหละครับพี่น้องที่รักและเคารพจึงอยากฝากพี่น้องบ้านเฮาไว้ สำหรับมื้อนี้หมดเวลาแล้วดอกเตอร์ดิศร
ครับพอกันไหมครับสวัสดีครับ
พอกันไหมครับสวัสดีครับ
ผะหยาภาษิตสะกิดใจ ฟังย่ำใดมีแห้งใจย่ำนั่น ฟังแล้วได้ความคิดความอ่าน ได้สติปัญญาเบิกบานม่วนซื่น